ด่วนรีบทำประกันสุขภาพก่อนมีนาคม 68 เพราะอะไร สวัสดีค่ะวันนี้มีข่าวด่วนที่ทุกคนต้องรู้ถ้าคุณกำลังคิดจะทำประกันสุขภาพต้องดูคลิปนี้เพราะหลังมีนาคม 68 คุณอาจต้องจ่ายค่ารักษาเพิ่มขึ้นถึง 50% ส่วนที่ 1 Copayment คืออะไร เข้าใจง่ายๆคือ ถ้าค่ารักษา 100,000 บาท คุณอาจต้องจ่ายเอง 20,000 ถึง 50,000 บาท ประกันจ่ายส่วนที่เหลือ ส่วนที่ 2 ใครบ้างที่จะโดน เข้าเงื่อนไขแค่ข้อใดข้อหนึ่ง เคลมโรคไม่รุนแรง 3 ครั้งเกิน 200% ของเบี้ย เคลมทั่วไป 3 ครั้งเกิน 400% ของเบี้ย เข้าทั้ง 2 ข้อจ่ายเอง 50% ส่วนที่ 3 วิธีรับมือ แยกตามกลุ่มคนดังนี้ มีประกันอยู่แล้วสบายใจได้ ยังไม่มีประกันรีบทำก่อนมีนาคม 68 จะทำหลังมีนาคม 68 เพิ่มประกันโรคร้าย ส่วนที่ 4 ที่สำคัญ เคล็ดลับที่ต้องรู้ เลือกประกันชีวิตดีกว่าประกันวินาศภัย ใช้สิทธิ์เคลมเฉพาะจำเป็นจริงๆ วางแผนการรักษาระยะยาว นี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของวงการประกันสุขภาพอย่าลืมแชร์ให้คนที่คุณรักและกดติดตามเพื่อรับข้อมูลดีๆแบบนี้ก่อนใคร